สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าจอ Decar นะครับแรมสี่ ROM หกสี่นะครับผมตัวนี้นะครับหลังจากที่เราแนะนำในเรื่องของการใช้งานพวกแชร์ hotspot ไปเล่นได้เลยนะครับโหมดนี้นะครับตัวตัวจอสามารถใช้โหมด Apple CarPlay ใน Auto ได้ด้วยนะครับแบบไร้สายเลยนะครับเบื้องต้นเพียงแค่เชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมกดปุ๊บนะครับผมหลังจากเราเชื่อมต่อกับชื่อตัวนี้แล้วนะครับผมก็จะสามารถใช้ CarPlay ได้เลยนะครับผมพอเชื่อมปุ๊บนะครับให้เรามาที่แอปตัว Z-Link นะครับแอปนี้นะครับกดเข้ามานะครับก็จะใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของโทรศัพท์ผมเนาะเปิดเพลงเปิด map เล่นได้เลยนะครับผม ยกเว้นพวกวิดีโอที่เป็นภาพเคลื่อนไหว Apple CarPlay จะยังดูไม่ได้นะครับผมอันนี้เป็นทั่วไปเนาะเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผมแต่เพลงกับ map เปิดได้เลยไม่ว่าแอปอะไรนะครับผมตัวนี้เนาะโอเคนะครับในส่วนของการเชื่อมต่ออย่าลืมต่อแค่บลูทูธนะครับแล้วก็ยืนยันที่บนโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับผม Connect เรียบร้อย บางท่านอาจจะยังทำไม่ทำไม่ได้นะครับ บางทีต้องเช็คในส่วนของตัว Wi-Fi ของตัวเครื่องด้วยว่าเปิดแล้วหรือยังนะครับ Bluetooth Wi-Fi เปิดแล้วนะครับอันสุดท้ายเช็ค Siri ของโทรศัพท์ iPhone เราด้วยนะครับว่า Siri ได้ทำการเปิดแล้วหรือยังนะครับลูกค้าบางท่านยังไม่ได้เปิดตัว Siri ก็ไม่สามารถเข้าไปหน้า CarPlay ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้ครับ